สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะสำหรับท่านที่ชอบเก็บสะสมนะคะ รุ่นนี้นะคะเคยฮิตในอดีตค่ะทุกท่าน กับรถนิสสันบิ๊กเอ็มค่ะ รถปี 97 นะคะ รถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจอโค้งค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าโบ F55 พร้อมอินเตอร์นะคะล้อแม็ก te37 ขอบ 18 กระจกไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นคัสซีสวยไม่ผุไม่ดาม ภาษี 68 รถขับได้ปกติเครื่องแห้งไม่พ่นไม่ไอวิ่งทางไกลได้สะดวกนะคะ ราคาคันนี้ 85,000 บาทค่ะทุกท่าน ท่านใดอยากเอาไปจอดเก๋ๆนะคะ ท่านสามารถทักเข้าไปดูได้นะคะ รถยังซิ่งได้ค่ะวิ่งได้ปกติเลยทีเดียว แต่งหล่อมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลงโบด้วยนะคะ ภาษี 68 เดือนพฤษภาเกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปรถอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ 85,000 บาท ราคานี้เงินสดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้แอดมินใส่ข้อมูลและเบอร์โทรผู้ขายไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ